ใหม่ระบบแนะนำเพื่อน แค่คุณชวนเพื่อน และเพื่อนคุณเล่นถึง รับเลยสูงสุด ยี่สิบหก U Coins แค่เพื่อนเล่นถึง สองพัน บาท คุณรับเลย หนึ่ง U Coins เพื่อนเล่นถึง หมื่น บาท คุณรับอีก ห้า U Coins และเพื่อนเล่นถึง สามหมื่น บาท คุณรับเลย ยี่สิบ U Coins เพื่อนยิ่งเล่น คุณยิ่งได้ รีบชวนเลย ที่นี่เท่านั้น UFABET มาตรฐานระดับโลกลุ้นโชคได้ทุกวัน
ครั้งแรกในไทย กับการแข่งขัน Blackjack Tournament ชิงเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เล่นฟรีไม่มีค่าสมัคร แจกรางวัลตามอันดับการชนะเงินรางวัลในแต่ละสัปดาห์ รางวัลพิเศษผู้ที่มี Turnover เยอะที่สุดรับ สามร้อย U-Coin อ้างอิงกติกาจากคาสิโนระดับโลกใช้ไพ่แปดสำรับ ไม่มีการล็อกไพ่ ชวนเพื่อนมาเล่นพร้อมกันได้ในโต๊ะเดียวกัน แชมป์คนแรกอาจเป็นคุณ สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ที่ ufabet.